ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการพฤกษาวิลเลจ 43/2 ดีไลท์นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าบ้านที่ปิโป้จะพาคุณผู้ชมมาชมนะคะ อยู่ตรงข้ามกับพื้นที่ส่วนกลางค่ะ ซึ่งมีวิวเป็นทะเลสาบ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น มีขนาดพื้นที่ถึง 52.9 ตารางวาค่ะ สามารถจอดรถภายในบ้านได้ 2 คัน เมื่อเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ คุณผู้ชมจะเจอกับพื้นที่กว้างเลยค่ะ ซึ่งภายในบ้านนี้นะคะ ก็จะมี built-in เฟอร์นิเจอร์ให้คุณผู้ชมแล้วบางส่วนนะคะ ห้องนอนห้องแรกนะคะ จะอยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ มีขนาดกว้างกำลังดี และถัดมาอีกหนึ่งห้องนะคะ จะอยู่ข้างๆกันเลยค่ะ มีขนาดกว้างกำลังดีเช่นเดียวกัน และนี่ก็คือห้อง Master Bedroom นะคะ ซึ่งภายในห้องนะคะก็จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครัน แบ่งโซนแห้งและโซนเปียกไว้ให้คุณผู้ชมแล้วเช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ปีโป้จะพาคุณผู้ชมมาชมบ้านเดี่ยว 2 ชั้นขนาดใหญ่ในโซนดอนเมืองรังสิตกันบ้างค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการพฤกษาวิลเลจ 43/2 ดีไลท์นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าบ้านที่ปีโป้จะพาคุณผู้ชมมาชมนะคะ อยู่ตรงข้ามกับพื้นที่ส่วนกลางค่ะ ซึ่งมีวิวเป็นทะเลสาบ ให้ความรู้สึกร่มรื่น เย็นสบาย แล้วก็มีลมพัดตลอดทั้งวันค่ะ นอกจากนี้นะคะยังเดินทางสะดวกด้วยถนนหลากหลายสายค่ะ อาทิเช่นถนนพหลโยธิน ถนนวิภาวดี แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีแดง สถานีรังสิต แล้วก็สถานีหลักหกค่ะ รายล้อมไปด้วยแหล่งอำนวยความสะดวกมากมาย อาทิเช่นฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ตลาดรังสิต มหาวิทยาลัยรังสิต แล้วก็โรงพยาบาลเปาโลรังสิตค่ะ สำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการนะคะ ก็จะมีคลับเฮาส์ค่ะ มีสระว่ายน้ำ ฟิตเนส กล้องวงจรปิด ระบบเข้าและออกโครงการด้วยคีย์การ์ด แล้วก็ระบบดูแลความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในตัวบ้านกันเลยค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าบ้านเลขที่ 432/341 นะคะ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น มีขนาดพื้นที่ถึง 52.9 ตารางวาค่ะ สามารถจอดรถภายในบ้านได้ 2 คัน เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในตัวบ้านกันเลยค่ะ เมื่อเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ คุณผู้ชมจะเจอกับพื้นที่กว้างเลยค่ะ ซึ่งบริเวณที่ปีโป้ยืนอยู่ตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถทำเป็นโซนห้องรับแขกได้ค่ะ ซึ่งภายในบ้านนี้นะคะ ก็จะมี built-in เฟอร์นิเจอร์ให้คุณผู้ชมแล้วบางส่วนนะคะ นอกจากนี้คุณผู้ชมยังสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ในส่วนของโซฟาแล้วก็ชั้นวางของอื่นๆเพิ่มเติมได้ค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของห้องน้ำส่วนกลางชั้น1นะคะ มีสุขภัณฑ์ครบครัน ใช้งานได้อย่างสะดวกเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในส่วนของโซนห้องครัวกันบ้างค่ะ และนี่ก็คือบริเวณโซนครัวนะคะ พื้นที่ที่ปีโป้ยืนอยู่ตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถทำเป็นพื้นที่วางของที่เป็นของแห้งจัดเตรียมอาหารได้ค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของโซนครัวที่ไว้ใช้ทำอาหารอีกทีหนึ่งด้านหลังนะคะ และนอกจากนี้ค่ะด้านหลังตัวบ้านคุณผู้ชมยังสามารถต่อเติมทำเป็นโซนซักล้างเพิ่มเติมได้ค่ะ และบริเวณชั้นหนึ่งนะคะ ยังมีในส่วนของห้องเก็บของใต้บันไดที่สามารถเก็บของที่ไม่ได้ใช้แล้วไว้ได้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูที่ชั้น 2 กันบ้างค่ะ ก่อนที่จะขึ้นมาดูบริเวณชั้น 2 นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าบันไดของบ้านหลังนี้ค่ะ มีพื้นที่กว้างมากๆ คุณผู้ชมสามารถเดินได้อย่างสบายค่ะ ไม่อึดอัดเลย และที่บริเวณชั้น 2 นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนแล้วก็ 2 ห้องน้ำค่ะ ห้องนอนห้องแรกนะคะ จะอยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ มีขนาดกว้างกำลังดี สามารถวางเตียงขนาด 3-5 ฟุตได้เลยค่ะ และถัดมาอีกหนึ่งห้องนะคะ จะอยู่ข้างๆกันเลยค่ะ มีขนาดกว้างกำลังดีเช่นเดียวกัน สามารถวางเตียงขนาด 3-5 ฟุตได้เลย และทั้ง2ห้องนะคะ ก็มีหน้าต่างที่คุณผู้ชมสามารถเปิดเพื่อถ่ายเทอากาศได้อีกด้วยค่ะ และในส่วนของห้องน้ำชั้น 2 นะคะ ก็จะมีสุขภัณฑ์ครบครัน แบ่งโซนแห้งและโซนเปียกให้คุณผู้ชมแล้วเรียบร้อยค่ะ สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกเช่นเดียวกัน แล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อในส่วนของห้อง Master Bedroom กันค่ะ และนี่ก็คือห้อง Master Bedroom นะคะ ห้องนี้จะอยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้านเช่นเดียวกันค่ะ มีพื้นที่กว้างมากๆ คุณผู้ชมสามารถวางเตียงขนาด 5-6 ฟุต แล้วก็ยังสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ส่วนอื่นๆเพิ่มเติมได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งภายในห้องนะคะก็จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครัน แบ่งโซนแห้งและโซนเปียกไว้ให้คุณผู้ชมแล้วเช่นเดียวกันค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ภายในห้องนี้ยังมีระเบียงที่กว้างมากๆค่ะ คุณผู้ชมสามารถนำเฟอร์นิเจอร์นะคะ มาวางนอกระเบียงแล้วก็ทำเป็นอีกหนึ่งโซนนั่งเล่นได้เลยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการดีไลท์ โดยเริ่มต้นจากตลาดรังสิตขับมุ่งหน้าตรงไปยังถนนหมายเลข 345 ขับตรงตามทางไปประมาณ 2.9 กิโลเมตร เลี้ยวขวาแล้วขับตรงตามทางไปอีกประมาณ 2.1 กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายขับตามทางไปเรื่อยๆ โครงการจะอยู่ด้านหน้าเลยครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยว 2 ชั้นในโซนดอนเมืองรังสิตนะคะ ที่โครงการนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดตามได้ทั้ง 3 ช่องทาง YouTube Facebook TikTok และยังมีแอปพลิเคชันบ้านๆที่รวบรวมทรัพย์ไว้มากกว่า 3,000 รายการ ให้คุณผู้ชมได้เลือกชมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว Condominium และอาคารพาณิชย์ นอกจากนี้คุณผู้ชมยังสามารถนัดหมายเพื่อเข้ามาดูสถานที่จริงได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Android และ iOS สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บานี่ช่วยได้